บางคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่บอกว่า คนเรามีต้นทุนไม่เท่ากัน แต่ครูป้อมอยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า รู้ไหมว่ามีบางอย่างที่ทุกคนบนโลกมีต้นทุนเท่ากัน นั่นก็คือเวลาค่ะ ใครบางคนสร้างฐานะตนเอง จากการที่ใช้เวลาฝึกฝนสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ ใครบางคนใช้เวลาพัฒนาทักษะบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่มี ใครบางคนใช้เวลาอดทนรอคอยกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ทุกๆเป้าหมายต้องใช้เงินทุนก็จริงค่ะ แต่มีต้นทุนเรื่องเวลาเท่าๆกันทุกคน หากเราไม่มีเงินทุนในการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง แต่อย่าลืมนะคะว่า เรามีเวลาในการฝึกฝนตัวเรา ให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างแน่นอน ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะมันคือสิ่งที่เป็นต้นทุนของคนทั้งโลกแบบยุติธรรม